เป็นแบบพืชไร่สวนผสมจ้า
อ๋อ เป็นแบบสวนผสมมีทุกอย่างเลย มีรายได้ทุกวันไหมคะ
มีทุกวันจ้ะ
มีทุกวัน
จ้า
มีความสุขไหมคะ อยู่แบบนี้
มีจ้า
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนผสมนะคะ ของคุณพี่ทมค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เดินเข้าสวนไปนะคะ สวนนี้ก็จะตั้งอยู่ที่หมู่ 8 นะคะ บ้านตะคร้อเหนือนะคะ ตำบลหมู่ฝ้าย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตรงทางเข้าน้ำตกตะคร้อเลยนะคะ เพื่อนๆ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นที่นารกร้างนะคะ จนป้าทมนะคะ ได้เข้ามาทำการบุกเบิกคือการถมที่นะคะ ถมที่แล้วก็ขุดสระเอาดินมาถม เพื่อทำเป็นสวนผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งคุณป้าทมนะรอเราอยู่ข้างในอยู่แล้ว นี่เราก็ให้ชมบรรยากาศ รอบๆไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ในระหว่างที่เดินไปหาคุณป้าทมนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่า แม้จะเป็นดินถมใหม่ถ้าเราใส่ใจปลูกอะไรก็งามค่ะเพื่อนๆ มันอยู่ที่เราดูแลรักษานะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าพื้นที่ถมใหม่ปลูกอะไรก็ไม่งามยังไม่ปลูกหรอก ลงมือทำลงมือปลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะคุณป้าทม
โอ้มีกล้วย มีทุเรียน มีข่า มีตะไคร้
โอ้ยงามมากเลยเนาะ
อันนี้ก็ทุเรียน อันนี้ก็ปลูกเป็นแบบพืชไร่สวนผสมจ้า
อ๋อ เป็นแบบสวนผสมมีทุกอย่างเลย มีรายได้ทุกวันไหมคะ
มีทุกวันจ้ะ
มีทุกวัน
จ้า
มีความสุขไหมคะ อยู่แบบนี้
มีจ้า <laughs> มีรายได้ทุกวัน
มีความสุขเนาะได้ดูสวน
จ้า จ้า
โอ้สวนงามมากเลย
วัน
โอ้ย งามจริงๆอะ่ะ ทุเรียนนี่ออกดอกหรือยังคะนี่หรือว่าปลูกได้กี่ปีเนี่ย
เพิ่งได้2 ปีนี้จ้า
อ๋อทุเรียนเพิ่งได้2 ปี
อายุ 2 ปี
ทุเรียนปราจีนบุรีนะคะ ของแท้นะคะ ปีหน้าก็น่าจะเริ่มออกดอกเนาะ
เป็นบางต้นแล้วจ้ะ
เป็นบางต้นละ
ต้นนั้นก็มีแต่ร่วงแล้วไม่ติดมันยังไม่ติดต้นใหญ่
ไม่ติด
กล้วยไข่เขา
โอ้สวนร่มรื่นมีทุกอย่างเลย พริกไทยก็มี
มีพริกไทยก็มี มีกล้วยไข่กล้วย
มาที่นี่สวนเดียวครบจบทุกวงจรเลยเนาะ
จ้า
โหดูกล้วยสิ
กล้วยน้ำว้าก็มี
กล้วยนี่ก็ขายเนาะมันเยอะ
ขาย กล้วยน้ำว้าเขาขายโลละ10 บาท
อ๋อกล้วยน้ำว้าขายส่งโลละ10 <laughs> เดี๋ยวเราเดินดูทางนี้ก่อนพอดี <laughs> มีคนโทรมาสั่งขาแก เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมทางนี้นะคะ ไร่นาสวนผสม นี่คือแหล่งน้ำนะคะ ขาดไม่ได้เลย เกษตรผสมผสานจะต้องมี แหล่งน้ำไว้สำรองในหน้าแล้งนะคะ อุ้ยชอบมากเลยอ่ะ อุ้ยร่มรื่น อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง เตยก็งาม พริกไทย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขอแค่เราลงมือทำนะคะ แล้วเงินก็จะมาหาเราเองนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปวิ่งตามหาเงินนะคะ ทำเกษตรผสมผสานนะคะ เพื่อนๆ อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกๆนะคะ แต่พอผ่านไประยะหนึ่งนะคะ เราจะมีความสุขกับสวนที่เราทำ เพราะเราก็จะมีรายได้เข้ามาทุกวันด้วยนะคะเพื่อนๆ ปลูกได้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
เนี่ย2 ปีจ้ะ
โอ้ ได้2 ปี โอ้ย ได้ผลผลิตดีขนาดนี้เลยเนาะ
ปลูกพร้อมกันหมดค่ะทุเรียนตะไคร้ปลูกพร้อมกันตะไคร้เอา
2 ปี
เก็บไปขายหมดแล้ว เหลือแต่ป่านู้น
เหลือแต่ป่านู้น
จ้า นี่ไงอู้ยอดกำลังงามตอนนี้กำลังนี่เลย นี่ไง
มีแต่ยอดอวบๆเนาะหน่ออวบๆทั้งนั้นเลย
ใส่ที่ใส่
โอ้2 ปีพื้นที่กี่ไร่คะเนี่ย
2-3 ไร่
พื้นที่3 ไร่
3 ไร่ทั้งสระนะทั้งบ่อ3 ไร่ตรงนี้ 3 ไร่
ปลูก ข่าขายปลูกเตยปลูกตะไคร้มีรายได้ทุกวัน โอ้ยดีจริงๆเลย เช้ามาก็เข้ามาเดินเลาะสวนเนาะ
จ้า
โอ้
มาทุกวัน
มีความสุข <laughs>
มาส่งส่งหน้าโทรศัพท์ พ่อค้าสั่งของอีกแล้ว
พ่อค้าโทรเข้ามา <laughs> ขนาดถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ยังมีพ่อค้าโทรเข้ามาสั่งพวกข่าตะไคร้นะคะ
10 โลเหรอ โอเคตอนเย็นๆนะ โอเค
มีรายได้ทุกวันเลย <laughs> พ่อค้าแม่ค้าโทรเข้ามาสั่งตลอดเลยอะ
เตย10 โล ว่าไง15ก็15แต่ต้องรอเยลุนกลับมาก่อนเด้อ <laughs> 5 โล เพิ่มอีกแล้ว
เพิ่มอีก <laughs> 10 โลไม่พอสั่ง15 <laughs> เพิ่ม
อันนี้สั่งเตย
เนี่ยนะคะเพื่อนๆป่าข่าเยอะมาก
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วสนใจสินค้าทางการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าหรือกล้วยหรือว่าพวกเตยน้ำตะไคร้ต่างๆนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0993935760 นะคะ เบอร์ป้าทมค่ะ
ดูเงาะ ปีกว่าติดลูก ดกเลย พื้นที่3 ไร่มีกินมีขายมีใช้ทุกอย่างเลยนะคะ มีเงินมีรายได้เข้ามาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางสร้างอาชีพนะคะสำหรับใครๆที่มองหาอาชีพอยู่ที่คิดยังไม่ออกว่าตัวเองจะต้องทำอาชีพอะไรทำงานอะไรนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆเราทำได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ